สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ ช่วงนี้นะครับผมจะรีวิว Ranger ตัวแสงเก่ารัวๆเลยนะครับทำทิ้งเอาไว้นะเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะครับเนื่องจากว่า Ranger ตัวแสงเก่านะครับจะมาพฤษภาคมอาจจะถึงพฤษภาแล้วนะแต่ว่าจะมาในช่วงประมาณวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เนื่องจากว่าเป็นตัวเก่านั่นเองนะครับซึ่งผมจะไล่รีวิวตัวที่มี feedback อ่าไม่ไม่ได้เรียงลำดับนะว่าตัวไหน feedback มาก feedback น้อยครับจะเป็นตัวที่อ่า feedback เข้ามารวมๆครับทั้ง feedback หาผมอ่า feedback หาตัวเกมนะครับซึ่งตัวเกมยังไม่ได้แจ้งว่าแสงเก่าสองตัวนะมาแค่สองตัวครับยังไม่รู้ว่าเป็น Ranger ตัวไหนนะครับเขาคงจะตัดสินใจถึงนาทีสุดท้ายนะเพราะว่าบางตัวเนี่ยอาจจะ feedback เยอะก็จริงแต่ว่า Ranger อาจจะเก่าก็มีอยู่เหมือนกันอ่าฉะนั้นดูข้อมูลประกอบการตัดสินใจครับเพื่อตัวนี้มาพอดีเออนะครับว่ามันยังใช้งานได้ดีอยู่ไหมยังต้องการเปิดอยู่หรือเปล่านะครับหรือบางคนมีอยู่แล้วเนี่ยจะหยิบจับนำมาใช้งานล่าสุดดูนะครับหรือว่าจะปั้นเผื่อบางคนยังไม่ได้ปั้นนะนอนคลังอยู่ครับก็หยิบจับนำมาใช้ได้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคลิปแรกนะครับแล้วก็คลิปถัดไปนะมันจะเป็น Ranger ตัวไหนบ้างของ Ranger ธาตุแสงนะครับ อาตูกาชาเพิ่ม rate นะครับก็อยากได้ Ranger ทิ้งท้ายนะ collabo Doctor Stone จบวันพุธนะครับที่สามสิบไปเรียบร้อยไม่มาอีกแน่นอนครับอยากได้ Ranger เกียร์แพ็คครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ LINE Facebook Google Apple ครับเติมถูกนะครับหลักๆคือ iOS ครับกับบริการพิเศษจากร้านลุงนะเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณสองแพ็คต่างๆจากร้านลุงครับฝากร้านลุงเปิดกาชาได้เลยครับส่วน Android ครับมีแพ็ครับรองเพียบเลยครับฉะนั้นเนี่ยจะเติมที่ร้านลุงครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้ description คลิปนะครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับทักแชทไปเติมเนี่ยแจ้งด้วยนะว่าจะเติมด้วยแพ็คอะไรครับซึ่งร้านลุงรับเติมเกม LINE Idle Rangers ด้วยนะสนใจไปจัดด่วนเลยนะครับซึ่งเป็นสมาชิกช่อง YouTube Lungyut Channel ได้ส่วนลดเพิ่มเติมพิเศษอีกนะสนใจไปจัดกันได้ครับขอได้ Ranger เกียร์แพ็คจำๆจากร้าน Lungyut Channel นะครับ ตัวแรกที่หยิบจับมาอย่างที่บอกผมจะไม่ได้เรียง feedback นะว่าตัวไหนมากตัวไหนน้อยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ก็ feedback มาเยอะแต่ส่วนใหญ่จะ feedback ไปในทางที่ว่าเมื่อไหร่จะเอากลับมาทำเป็น Ranger เก้าดาวสักทีหนึ่งนะครับอันนี้ผมแจ้งไปแล้วว่าคลิปโอ้น่าจะมีปีกว่านานอยู่เหมือนกันน่าจะเป็นปีปีกว่านะครับว่าตัวเนี้ยผมเคยบอกมาตั้งนานแล้วว่าเป็นแผนที่ตัวเกมเนี่ยจะเอากลับมาทำเก้าดาวแต่ว่ามันถูกเลื่อนแบบไม่มีกำหนดนะปีกว่าสองปีแล้วมั้งค่อนข้างจะนานมากฉะนั้นอนาคตรู้เน่าแล้วกันเผื่อแบบเขากลับมาว่างอีกทีนึงแล้วก็โปรเจกต์นี้อาจจะถูกดึงกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเนื่องจากว่าตัวแสงมืดเนี่ยมันจะ ยังไม่ได้ถูกดึงไปทำเป็น เอ็น เอฟ ที มันจะไม่เหมือนตัวปกตินะตัวปกติเนี่ยเขาไม่ทำเก้าดาวแล้วเพราะว่าเผื่อเขาจะดึงไปทำ เอ็น เอฟ ที แต่ตัวแสงมืดเนี่ยใช้คำว่าเผื่อว่างในอนาคตอ่ะก็อาจจะเห็นกลับมาได้แต่ก็ไม่รู้นะว่าจะเป็นตอนไหนครับซึ่งตัวนี้ครับเจสสิก้าแสงผมมองว่าถ้าเอากลับมาทำใหม่เป็นเก้าดาวผมว่ามันจะเก่งได้มากขึ้นนะทั้ง status นะครับความสามารถเก้าดาวเดี๋ยวจะมีการปรับจูนอะไรให้มันเก่งมากขึ้นอ่านะครับซึ่งเอาตรงๆปัจจุบันตัวเก่าครับเก่ากึกนะ Ranger มาตั้งแต่พฤศจิกาปีหกสามอ่านะครับมารอบเดียวกับตัวซารีหน้าไม้นะครับมาในธีม อ่าฮาโลวีนอ่าตัวนี้เป็น Necromancer นั่นเองนะครับก็เก่าค่อนข้างจะเก่าอยู่เหมือนกันนะครับ status เนี่ยผมว่ามันก็พอจะได้อยู่นะอ่าล้านสามครับไม่ได้แย่นะอัพทางชีวิตอาจจะไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ครับตัวนี้เนี่ยตำแหน่งยืนดีมากเคลื่อนที่ก็ดีนะครับแล้วก็แร่ธาตุค่อนข้างจะน้อยเรียกได้ว่าตัวนี้เป็นตัวที่เคยเก่งสุดๆเลยนะครับในยุคที่หลังอาม่าไม่ได้นานมากนักนะครับ Ranger ตอนนี้ประมาณสี่ปีครึ่งเก่ากึกเลยนะครับเก่ากึกมากครับอ่ะ skill หนึ่งครับก็เป็น damage ทะลุนะครับแล้วก็ลดหลบไอ้ตรงนี้เนี่ย อ่ามันทำให้กลุ่มแตกง่ายมากเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยเราลดหลบกันนะครับอ่าพอหลบ skill มันจะไม่เหมือนยุคปัจจุบันที่เป็นเน้นต้าน skill เยอะแล้วยุคนั้นเนี่ยเรายังเน้นหลบ skill กันอยู่ค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าเกียร์โดนไม่แน่ใจว่าทำออกมาหรือยังหรืออาจจะแบบมีไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับมันก็เลยทำให้ skill เนี้ยทำให้กลุ่มแตกแล้วก็ตายยกฝูงได้เลยนะครับ skill นี้สี่ร้อยสี่สิบจุดอ่าตอนนั้นข้ามนะตอนนี้ไม่รู้ว่ายังข้ามอยู่ไหมนะครับหรืออาจจะข้ามนิดหน่อยไหม cooldown skill สิบวินะครับส่วน skill สองเป็น skill buff หน้าป้อมอ่าจำได้ว่า buff ไวนะอมตะเกราะเลือดอมตะกับฮิวเลือดนะครับอ่าเรียกได้ว่าเป็น buff ที่ดีเลยสี่ร้อยสิบห้าจุด cooldown skill เก้าวินะครับที่สำคัญในยุคนั้นตัวนืดอย่างโหดเลยครับมันก็เลยโหดมากในยุคนั้นนะเกียร์เนี่ยผมขโมยบาวล็อกมาเลยยกแผงเลยนะครับนี่เป็น damage สองจุดนะครับ อ่านี่ขโมยเกียร์บาวล็อกมาเลยนะแล้วก็อัปเกรดธาตุอ่ะเดี๋ยวมาลองดูซินะครับคือตัวมันเก่ามากครับตัวเลข damage จริงๆใช้ได้แต่ว่าเหมือนน่าจะโดนปรับไปแล้วจริงๆเนี่ยด้วยตัวเลขกับ damage ของเขาประมาณนี้เนี่ยอ่าบวกอัปเกรดธาตุกับ damage สองจุดจริงๆบอสน่าจะยิงหายนะแต่ผมรีวิวไปน่าจะประมาณหลายเดือนก่อนเหมือนมันไม่หาย เพราะว่ามันโดนปรับเนอะเหมือน Ranger เนี่ยถูกทำมาเพื่อ อ่าทำ damage โดยตรงนะครับ มันก็เลยมักจะโดน nerf คือตัวที่เป็นตัว damage อะถ้าถ้าผ่านยุคไปแล้วก็จบเลยนะครับมันจะไม่เหมือนตัวป่วนนะตัวป่วนมันจะใช้ได้ค่อนข้างจะนานกว่านะครับ อ่า buff หน้าป้อมนะครับโอเคไม่ได้ช้าเท่าไหร่นี่ damage ไวมากโอ้ไม่ตายจริงๆด้วย นะครับคือก็ถือเป็นตัวที่ครบเครื่องนะครับ buff ก็ขึ้นหัวไวนะครับส่วน damage ไวนะครับโยกตัวโยกไปนิดหน่อยนะครับ เธอยกอยู่ในฟอร์ซ้ายขวาซ้ายนิดหน่อยเบาๆนะครับแล้วก็ damage ไปอย่างรวดเร็วอย่างเงี้ยถือว่าเป็นตัวที่ทำออกมาค่อนข้างจะ อ่าครบเครื่องนะครับอ่าเคลื่อนที่ไวเข้าตำแหน่งไวนะครับไล่เวทไวนะครับมันก็ใช้ได้ผลค่อนข้างจะดีมากคือคือยุคนึงเนี่ยเออเป็นยุคที่ผมทำ battle หนึ่งต่อหนึ่งแล้วแบบอาม่าเป็นโนหนึ่งนะไอตัวเนี้ยเป็นตัวเดียวที่ล้มอาม่าได้เพราะว่าเขาเป็นความสามารถเดียวกันนะครับโอ้นี่นี่ข้ามข้ามอยู่เอออาจจะแบบไม่ได้ยกฟงยกฝูงแต่ข้ามอยู่นะ นี่ไกลก็สี่ร้อยสี่สิบโอ้โหดูดูดูอันนี้ประมาณหกร้อยได้ เฮ้ยข้ามอยู่ข้ามอยู่นะ อ่ายังข้ามอยู่นะครับ อ่าไม่รู้โดนอะไรไม่รู้ไม่ได้โดนคุณกินมั้งน่าจะโดนเจสนะครับ เออนี่ เนี่ยอย่างที่บอกนะเรื่องของการข้ามเนี่ยมันเฉพาะไม่ไม่ไม่ได้แบบถูกจำกัดว่าจะต้องตัวนี้ตัวนั้นตัวโน้นครับบางตัวก็ไม่ได้ไม่ได้โดน nerf นะอ่าอย่างอาม่า อาม่าไม่ได้ติด list ละเดี๋ยวดูก่อนอาม่าไม่ได้ติด list อ่า feedback ระดับสูงแล้วล่ะนะครับอ่ะเดี๋ยวทดสอบกับ Ranger ดูผมขอเอาตัวมาขวางหน่อยนะเพราะว่า Ranger ตัวค่อนข้างเก่า อ่ะช่วยมานิดนึงครับ อ่ะตัวแรกที่จะนำมาทดสอบนะครับ อ่าแสงทนแสงครับมาดูนะครับล็อก ไอ ดี สาม เก้าดาว max นี่แล้วดูนะเนี่ยผมให้ดูนะครับมีแต่คนเถียงนะก็ตามนั้นนะคือมันจะโยนไปที่กลุ่มข้างหน้าครับซึ่งถ้าเกิดอยู่ข้างหน้าอยู่ตัวไหนเนี่ยมันจะข้ามได้น้อย นะส่วนใหญ่เนี่ยหัวมันจะตกอยู่ที่ตัวข้างหน้าครับ อ่าเดี๋ยวผมดูซิว่าเจสสิก้าจะทำ damage ใส่บาล็อกได้บ้างไหมเนี่ย ใส่โดนนะ damage สองจุดบวกอัพเกตธาตุ เฮ้ยตายอยู่ตายอยู่เออเนี่ยมันก็ได้อยู่นะ เออจริงๆคืออย่างที่บอกว่าด้วยด้วยด้วยตัวเลขเนี่ยผมมองว่าเมื่อเมื่อแบบเอามาซัดกับ Ranger ตัวที่มันแบบว่าอาจจะแบบ เปราะแล้วนะครับอ่าล็อกเนี่ยคืออย่างที่บอกว่าในคลิปล่าสุดเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนตั้งนะคนเขาบอกกันว่าบาวล็อกเป็นตัวไก่นะครับเพราะว่ามันเปราะคืออย่างที่บอกว่าบางคนจะยึดติดว่าแบบ Ranger จะต้องยืนเป็นเทพเจ้านะครับยิงไม่ตายนะครับ ล็อกมันเก่าแล้วล็อกมันเก่าแล้วแต่ damage เขายังรุนแรงเนี่ยเมื่อเทียบเคียงกับตัวเจสสิก้าเนี่ยผมให้ดูเลยนะครับว่ามันจะเป็นลักษณะเดียวกัน Ranger เริ่มจะใกล้กันแล้วไอล็อกนี่ประมาณสี่ปีแล้วใช่ไหม สี่ปีนะครับอ่าเจสสิก้านี่ประมาณสี่ปีครึ่งไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่าล็อกยังยืนยาวอยู่เพราะว่ามันมีเก้าดาวด้วยมันมาในยุคเก้าดาวไปแล้วนะครับ อ่านะครับ อ่าเกียร์ฝั่งนั้นไม่อัปเกรดธาตุนะผมถึงบอกว่าไอายุคแถวเนี้ยถ้าสมมติว่ารีดประสิทธิภาพด้วยเกียร์โอ้โหดูมันยิงได้ เฮ้ย ไม่ธรรมดาเออไม่ธรรมดาอ่ะเดี๋ยวทดสอบบอสอันนี้ผมก็ตกใจนะเพราะว่าอ่าจำได้ว่ารีวิวล่าสุดนานนานอยู่เหมือนกัน นะครับ อาจจะ ช่วงปลายปีที่แล้วไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันโคตรโคตรโคตรแสงโคตรมืดมาตอนมกราคมผมก็เลยรีวิวไปนะครับ อ่าลองดูเป็นบอสมืดดูบ้างครับอันนี้จะเป็นท่าที่เราชนะคือชนะกันไปชนะกันมาเนี่ยผมว่ามันยิงตายอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าใครจะตายก่อน คือถ้าสมมติเจ๊แจ้งมีล้าแต่ผมว่าหยิบจับมาได้นะ ผมดูแล้ว damage เขาได้อยู่ถ้าถ้าเกียร์ถึงนะ ถ้าเกียร์ไม่ถึงก็พอเหอะไม่ไหวครับตัวเก่าครับ โอ้โหไม่ทันได้เห็นเลยไหมเนี่ย ไม่ทันได้เห็นเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองช่วยเขาหน่อยดิ อ่าเดี๋ยวผมช่วยเขาอยู่นะเดี๋ยวผมช่วยเขาอยู่นะครับ ช่วยไม่ไหวแล้วคือเมื่อกี้ยิงบอสอ่ายิงบาวล็อกหายผมว่าโอเคนะครับ อ่ายิงบาวล็อกหายผมมองว่า อ่ายิงบอสมืดก็น่าจะหายแต่ว่า <laughs> จังหวะจังหวะอาจจะแบบว่าจังหวะไม่ได้ยิงสักทีหนึ่งนะ เออนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเป็นคุณกินอ่ะคุณกินของ ไอ ดี นี้ผม hyper max พอเกียร์ไม่ได้โหดมาก อ่ะน่าจะพอได้อยู่ นะครับอ่าในสมัยหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นตัวที่บน top ตำนานเขาจะไม่ใส่ค่าพลังชีวิตกันนะในยุคนั้นไม่ใส่พลังชีวิตนะครับเนื่องจากว่าอ่ามันโดนอีกฝั่งหนึ่งยิงก็ตายนะครับ คือโดนโดนเจสสิก้าแสงด้วยกันแหละแล้วก็เป็นช่วงที่ล็อก น่าจะมาแล้ว นะครับด้วยด้วยความที่ว่า Ranger มันยืนไกลครับแล้วก็บางโดนก็ตายโอ้โหนี่ยิงคุณกินได้ด้วยดูดิเออมันใช้ได้อยู่ ไม่แย่นะไม่แย่ครับ แต่ถ้าเกิดเลือกนะก็ก็ล็อกดีกว่า <laughs> ล็อกดีกว่านะครับ โอ้ยดูเลยครับไม่แย่นะ โอ้โห ตกใจเว้ย ตกใจอันนี้ตกใจจริงครับตกใจจริงเพราะว่า เออไม่คิดว่า damage มันจะ มันจะแบบว่าพอขโมยเกียร์บาวล็อกนะอันนี้ผมขโมยเกียร์บาวล็อกมายกเซตนะครับ แล้ว damage มันได้นะเออเกียร์อาจจะต้าน skill น้อยนะครับผมเกียร์มีเท่านี้จริงๆเผื่อบางคนเดี๋ยวจะมาบอกว่าอ่าเพราะมันต้านน้อย <laughs> เอาตลอดเลยครับนิดนิดหน่อยเอาหน่อยเอานะ นะครับโอเคนะครับก็ เออซัดคุณกินอ่ะคุณกินนะคุณกิน hyper max ถ้าเกียร์แบบว่าธรรมดาพื้นฐานทั่วไป อาจจะเป็นตามนี้แล้วแล้วด้วยด้วยความที่ผมเอา Ranger มายืนขวางด้วยนะครับเพื่อที่จะให้มันแบบโดนล่อเป้าแบบเต็มเต็มตึงๆนะอ่ะตามนี้ดีกว่าไม่ได้หมายความว่าเจสสิก้าเก่งกว่าคุณกินนะแค่มาให้ดูว่าประสิทธิภาพมันยัง ได้อยู่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับอ่ะตัวสุดท้ายนะครับ อ่านี่คือด้วยด้วยเป็นตัวของเดือนนี้อยู่นะ อันนี้ทดสอบกันก่อนที่จะจบเดือนนะครับข้ามเดือนมาแล้วเดี๋ยวว่ากัน อ่ะผมทดสอบกับเซนคู น่าจะยิงเซนคูตายได้แหละเพราะว่าบางเฉียบเป็นเขาเก็บว่าวนะครับแต่ว่าเขามีลาดนะครับบวกโดนนะดูครับ นี่ตีตายนะครับ เอ้า โอเคนี่อาตายแล้วลาดคืนไปนะครับ เอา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 โอเค นี่เป้าหมายเราคือตามนี้นะครับ Ranger พวกประมาณเนี้ยเราเราเอ่อจะหวังว่าแบบเจอตัวที่มันเปราะสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ ใบไหวพริบโอ้โหเซนคูก็ไม่รอดเซนคูก็ไม่รอดนะเซนคูไม่รอดนะครับ ดูดิ เฮ้ยไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่นะอ่ะส่วนเซนคูก็ตามนั้น อ่ะเดี๋ยวดูดิเซนคูครับจะแบบว่าติดลาด แล้วมาผลักเจ็ตให้เห็นอีกทีหนึ่งไหมไม่เห็นครับ ไม่เห็นเลยครับ ป้อมจะบึ้มอยู่แล้วครับโอ้โหไม่ไหว เซนคูครับ <laughs> เซนคูเอออุตส่าห์จะเอามาแบบว่าโอ้ยผลักคืนนู่นนี่นั่นนะอันเดือนหน้าคงเห็นภาพลางๆแล้วนะครับแต่ว่าผมก็ยังพูดเหมือนเดิมครับว่าอ่ามีเอาไว้ก่อนมันเคยมีตัวที่แบบว่าข้ามเดือนแล้วมันใช้ดีแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คืออ่าเซนคู มันเปราะมันเปราะจริงๆเมื่อกี้แสดงว่าตายเรียบเลยแล้วแบบอาจจะไม่ติดลาดนะครับอาจจะบอก skill buff อ่านี่ก็ต้องทดสอบกันไปฮะเดี๋ยวลองเล่นเป็นทีมดูดีกว่า นะครับ อ่าผมลองใช้เจอกับทีมนี้เลยมาลองดูดิ โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้เป็น ทีม A นะครับคือด้วยความที่ว่าขโมยเกียร์เบาล็อกมาแล้วก็ลองใช้แบบแทนล็อกไปเลยแล้วกัน อ่านะครับดูครับว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ มา ลุยครับ เราก็จะใช้บอสมืดไปยิงบอสมืดนะครับหรือไม่ก็ใช้ตัวเจสสิก้าไปยิงนะครับดูครับว่าจะยิง ไหวไหม โอ้โหบินดุก็ดุเกินครับดุไป ดุไปหน่อยครับพี่ อ่ะกันบินออกมาช่วยหน่อย โอเคอ่ะมากันบินต้องเยอะๆหน่อยครับ เฮ้ยก็ได้อยู่นะ ไม่แย่นะไม่แย่นะ อ่าเพราะว่าผมเคยทำให้ดูล่าสุดไปแล้วนะครับว่าอ่าชีวิตที่ไม่มี เบลล็อกอ่ากับชีวิตที่ไม่มีบอสมืดเนี่ยอันไหนมันดูแย่กว่ากันครับคือ แน่นอนครับว่าตัวของอ่าบอสมืดเนี่ยมันโหดกว่าเบลล็อกเยอะมากๆนะครับแต่ว่าที่ผมเคลมว่าชีวิตที่ไม่มีบาวล็อกเนี่ยมันอาจจะดูเหนื่อยกว่าสาเหตุเพราะว่าตัวธาตุมืดเนี่ยมันมีตัวดีๆเยอะเกลื่อนเลยนะครับอาจจะเจอบาวช้างเก้าดาวแม็กบาวยมเก้าดาวแม็กซึ่งถ้าเกิดเอาบอสมืดไปยิงด้วยเนี่ยมันอาจจะใช้เวลามากกว่าการที่ใช้ตัวบาวล็อกไปยิงอ่าเพราะว่าบาวล็อกมันชนะธาตุมันจะเห็นผลได้ดีกว่าอ่าแล้วแค่นั้นเองนะครับ อ่าแต่ว่าตรงๆครับก็เอ่อบอสมืดนะบอสมืดค่อนข้างจะโหดกว่ามากๆครับยิ่งอัพธาตุด้วยแต่ก็เน้นนะคืออัพธาตุจะค่อนข้าง ตึงกว่าเยอะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเป้าหมายอ่ะโอเคเราเป็นธาตุแสงเดี๋ยวดูครับว่าเรายิง ยมไหมนี่ยิงยมมาหาอยู่ เราดูรูป skill ได้นะมันจะเป็นเขียวๆวนๆครับผมจำไม่ได้แล้วว่ามันคือนี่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  เป็นวิญญาณครับ เดี๋ยวบอด อะไรต้นสัปดาห์เองจะโหดไปไหน โหดไปไหนครับโหดเกินนะครับ เออนะ อ่าถ้าสมมติเจสสิก้ากลับมาอ่ะเพื่อนๆคอมเมนต์บอกหน่อยเพราะว่ามี feedback ตัวนี้จะมี feedback ที่อย่างที่บอกว่า feedback ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าอยากให้เอากลับมาทำเก้าดาวคือตัวมันเก่าแล้วผมว่าน่าจะพอมีกันอยู่บ้างนั่นแหละ นะครับ อ่าซึ่งรีดประสิทธิภาพได้ครับด้วยเกียร์โหดๆเลย เออนะครับโดนนะยุคนี้ยังไงก็ต้องโดนครับเนี่ยโดนมาแล้วเนี่ยขนาดเขาใช้ Ranger อะไรก็ไม่รู้ครับ โอ้โหไม่ไหวจะเคลียร์นะครับอ่ะแต่ว่าทีมเมื่อกี้นะที่ผมตีนะมีบอสมืดตัวเดียวมันเห็นชัดเลยนะครับว่ายิงเขาเข้าได้อยู่ นะนี่ครับ เนี่ยเขาใช้เส้นคูเดี๋ยวดูด้วยดิ เส้นคูเล่นเดี่ยวไม่ไหวนะเอาเล่นทีมดีกว่านะครับ อ่ะดูเส้นคูรัดไหม ไม่รัดอ่ะเส้นคูไม่รัด อ่ะแต่เราโดนเขาลุมยิงคุณกินนั่นแหละอ่ะคุณกินแบกไปนะครับ อ่ะมาทีมนี้นะครับ จะยิงตัวอะไรดีอ่ะเดี๋ยวผมจะหาธาตุมืดเยอะๆหน่อยแล้วกัน อ่าเพราะว่าเราต้องการจัดการมืดนะครับโอ้โหทีมนี้ จะได้ไหมอ่ะน่าจะได้โอเคนะครับเป้าหมายคือ นาฬิกาปู นาฬิกาปูยังถึกอยู่นะครับยังถึกอยู่นะ อ่าส่วนมืดเดี๋ยวไว้ก่อนนะครับมืดไว้ที่หลังครับ อันนี้ขอเป็นแสงก่อนนะครับเพราะว่าแสงจะมาเขายิงเข้าอยู่ นี่ เฮ้ย เฮ้ยไม่แย่ ไม่แย่ นี่เจสสิก้ายิงเข้าไปนะครับแล้วก็ skill เป็นรถหลบเนี่ยรูป skill มันดันเหมือนกับ skill ใบ้นะแต่ไม่ใช่นะรูป skill เป็นรถหลบนะเป็นตัวที่แปลกมากๆในเกมนะครับเพราะว่า skill รถหลบเนี่ยเราจะ รู้กันนะครับอ่า skill ใบ้นะครับเราจะรู้กันว่ามันจะเป็นสี่เหลี่ยมๆขาวๆเหมือนแบบเป็นกำลังจะพูดแล้วมันมีข้อความขึ้นน่ะ เออนะครับแต่ว่าตัวเจสสิก้าเกมเขาให้มาเป็นอ่ารถหลบนะครับ เมื่อกี้เห็นนะครับว่าโดนรถหลบกันเพียบเลยนะครับแล้วก็กลุ่มแตก เฮ้ยตัวเก่าแต่เราใช้ได้เว้ยแต่ว่ามันก็ยกเซต ยกเซตเกียร์ของบาวล็อกมานะมันก็เลยโหดนะซึ่งถ้าน้องๆไม่ถึงขนาดนี้ผมว่ามันก็อาจจะใช้ยากนิดนึง อ่าแต่นี่นะเรายกเซตบาวล็อกมาเลยนะครับอ่าพลังโจมตีรวมนะครับเวทโจมตีตันนะครับแล้วก็ อัปเกรดธาตุอ่าอัปเกรดธาตุผมเคยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา สุดท้ายไม่เปลี่ยนละรับได้สองร้อยสี่สิบห้าก็โอเคแล้วนะครับเอาโอเคครับวันนี้ก็เป็นอ่า Ranger ตัวแสงเก่านะครับตัวค่อนข้างเก่าส่วนตัวผมก็มองว่าถ้าเกิดมาไม่น่ามาผมว่าไม่น่ามามันมันติดตรงที่ว่า Ranger มันเก่าแล้วก็ยังไม่มีอ่าเก้าดาวนะครับฉะนั้นเนี่ยจะรอเจสสิก้านะครับมาขายนะครับก็อ่าเป็นมกราคมเพราะว่ามกราคมมันจะมาทุกตัวนะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าเออก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะเรียกได้ว่าตัวเก่า สี่ปีครึ่งนะครับแล้วเป็นตัวเชิง damage ด้วยนะเราหาเกียร์โหดๆมาใส่มันก็โหดได้อยู่เอออ่ะใครชอบตัวนี้อยู่ก็รอแล้วกันนะจริงๆตัวนี้เป้าหมายน่าจะเป็นการอ่า เอามาทำเป็นเก้าดาวซะมากกว่าเพราะว่าแน่นอนครับ status ก็จะมีการปรับขึ้นมานะครับแล้วก็เพิ่มความสามารถเก้าดาวสมมุติความสามารถเก้าดาวเป็นร่างโคลนอย่างนี้เออแล้วไปเสริมว่าตัวหนืดอ่ะเผื่อตัวหนืดกลับมานะออกไปรอลุ้นในอนาคตนะครับเพราะอย่างที่บอกว่า plan มันถูกเลื่อนมา ปีกว่าสองปีแล้วเราก็ไม่ได้คาดหวังแล้วนะครับว่าเขาจะกลับมาทำไหมแต่อย่างข้อมูลอย่างที่บอกครับว่าเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าตัวปกติเนี่ยจะถูกดึงไปทำ เอ็น เอฟ ที แต่ตัวแสงมืดเนี่ยมันยังมีตัวเก่าที่ยังไม่ได้ทำเก้าดาวนะครับก็ list บอกไปหมดแล้วครับว่ามีตัวอะไรบ้างอ่ะคิดเห็นยังไงมาคอมเมนต์บอกกันได้กับตัวเจสสิก้าแสงอยากได้ไหมรออยู่หรือเปล่านะครับก็ มาคอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับส่วนอยากได้ Ranger Gear Pack ของเดือนนี้ครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ LINE Facebook Google Apple ครับเติมถูกครับหลักๆคือ iOS ครับบริการพิเศษจากร้านลุงนะเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณสองแพ็คหน้าต่างจากร้านลุงฝากลุงเปิดกระชาได้เลยครับส่วน Android มีแพ็คเพิ่มเข้ามาเพียบเลยสนใจนะอ่า Ranger Pass นะครับการ Ranger พิเศษเติมเลยต้องเติมตอนนี้เลยนะครับถ้าเป็น Ranger Pass เนี่ยต้องแต้ม Ranger Pass ถึงหน่อยนะแล้วค่อยไปเติมครับก็ไปจัดกันได้นะครับทักแชทไปบอกที่ร้านลุงได้เลยครับแปะลิงก์เอาไว้ที่ใต้ description คลิปนะครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมเหมือนไม่รอครับอ่าทักแชทไปแจ้งว่าจะเติมด้วยระบบอะไรครับเติมแพ็คอะไรนะเป็นสมาชิกช่อง YouTube Lungyut Channel ได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมอีกนะครับซึ่งร้านลุงก็รับเติม LINE Idle Ranger ด้วยอ่าใครเล่นเกมพี่กับน้องรีบไปจัดกันได้ที่ร้าน Lungyut Channel ขอได้ Ranger Gear Pack แจ่มๆกันนะครับเอานี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ